สวนกว้างขนาดพี่น้องเอ้ย บ้านฮอดแล้วบ้านเวิร์นพี่น้อง นี่เป็นคลองชลประทานเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านเครือเขากาด เทศบาลเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องเขาไปเลาะไปเที่ยว บริทางบ้านเวิร์น เมืองไซบุรี ก็มีทางแว ไปทางเบื้องซ้ายพี่น้องประมาณเจ็ดกิโลเมตรไปฮอดบ้านเพิ่น จากทางเลขที่สิบสามใต้ เป็นถนนดินแดงพี่น้อง ที่จริงก็ทางเข้าบ้าน เวิร์นมีหลายทางอยู่เนาะ แต่บ่าวสอนใช้ทางนี้ ประมาณเจ็ดกิโลเมตร เข้าไปนี้สองข้างทางก็สิเป็นหัวเป็นสวนเนาะโดยเฉพาะสวนยางพาราสวนมันต้น ตอนนี้บรรยากาศค่อยแรงพี่น้อง สี่โมงกว่าแล้ว พาพี่น้องเข้าไปเลาะไปเบิ่ง ทงนาแซงยามแรงอยู่ที่บ้านเวิร์น บ้านใหญ่บ้านดัง ในเมืองไซบุรี เป็นบ้านใหญ่อีหลีได้พี่น้องมีหลายคุ้ม มีหลายคุ้ม เฉพาะบ้านเวิร์นหันน่าจะ สี่ห้าร้อยหลังคาเฮือนหรือว่าหลายกว่านั้น พี่น้องเฮาหลายๆท่านคือจะเคยได้ฟังเพลง สาวบ้านเวิร์นขายเหล้าเนาะ เป็นเพลงดังในอดีต ดังจนมาฮอดปัจจุบันนี่ล่ะ สาวบ้านเวิร์นบังเอิญได้พบเจ้า น้องขายเหล้าสงกรานต์หาดเสียงดี ประมาณนี้พี่น้อง เพลงดังเลย สวนยางพารา เป็นตาสะออนพี่น้องซ้ำสิเอาเงิน งามอะไร เอ่อ งามขนาดสวนนี้ ภาคทางเมืองขวานี่เป็นสวนอ้อย ปลูกอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลมิตรลาวบ้านแกงแฮด เพิ่นบ่ปะดินให้เปล่าว่างได้เดี๋ยวนี้นะ ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกยางพาราหรือว่าปลูกไม้ให้มาก ปลูกหมากกล้วยหมากม่วง หมากมีหมากทุเรียนมีหมดพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ คนลาวเฮาเพิ่นดุมัน เพราะว่าจะอยู่เขตใดบ้านใดเมืองใด เพิ่นบ่ปะดินให้เปล่าว่างเฮ็ดกสิกรรมหรือว่าเฮ็ดเกษตรหมดเดี๋ยวนี้ เมื่อประมาณสาวกว่าปีก่อนพี่น้องอยู่ประเทศลาวเฮานี่ ยางพารานี่ยังบ่ค่อยมีได้ มีอยู่หักบ่หลายเนาะ เริ่มแต่ปีสองพันสี่ สองพันห้าขึ้นมานี่ เพิ่นเริ่มปลูกแบบเป็นขบวนการเลย ว่ามีนักลงทุนจากจีนนะ มาลงทุน มารับซื้อ คืออยู่เขตบ้านของบ่าวสอนอยู่ทางหลวงพระบางก็ ทำอีกก็นักลงทุนจีนนั่นแหละมา มาพาเฮ็ดมาซะเนาะ เขาเจ้ารับซื้อเดี๋ยวนี้ก็มีโรงงานใหญ่อยู่ที่บ้านของบ่าวสอน แล้วก็ นำพาพ่อแม่พี่น้องประชาชนปลูก มีทั้งของบริษัทแล้วก็ของ ส่วนตัวของพี่น้องชาวบ้านเนาะ เดี๋ยวนี้ทุกหลังคาเรือนอยู่บ้านบ่าวสอนมีสวนยางพาราหมดทุกครอบครัว เดือนหนึ่งสามารถสร้างรายรับเข้าสู่ครอบครัวหลาย ตามสุดละแม่น สี่ห้าล้านกีบต่อเดือน บางคนได้ฮอดห้าหกสิบล้านกีบต่อเดือนก็มีเนาะ นั้นยางพาราก็เริ่มขยายไปทั่วประเทศลาวเนาะ ทางหน้านี่ก็เป็นสวนยางพารา น่าจะมีอายุได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วนี่ แถวบ้านเวิร์นบ้านกลางบ้านสีไข่เขตนี้ สวนยางพาราหลายพี่น้องเอ้ยผล สุดยอดเนาะ ที่ทางแขวงคำม่วนก็ ทางเมืองหินบูนพี่น้องหลายเมืองหินบูนเมืองยางพาราเนาะ เลียบตามแคมป์ของหรือว่าเลียบตามแคมทางเลขที่สิบสามใต้นะ เต็มแต่สวนยางพาราทั้งหมด มาทางสวรรณเขตเนี่ยก็เขตเมืองไซบุรีนี่แหละหลายนะ เขตบ้านเวิร์นบ้านกลางบ้านสีไข่ หรือบ้านอื่นๆนี่หลาย ขนาดพี่น้องเลย ปากทางเมืองนั้นน่าจะอายุประมาณสิบ สิบกว่าปีคือกันเนาะ ฟากทางเมืองขวานี่ต้นมันจะจะใหญ่จะแก่กว่า จนเป็นห่มพี่น้อง ถ้าให้บ่าวสอนเลือกระหว่างการปลูกมันต้นกับปลูกยางพาราเนี่ยบ่าวสอนสิปลูกยางพาราดีกว่าเนาะ เพราะว่ายางพารานี่เป็นต้นไม้ที่กินยาวนาน มันต้นนี่ มันกินได้บ่ยาวนานพี่น้องเอ้ย ปลูกเทื่อนึงแล้วก็ก้นแล้วก็แล้ว อันนี้ยางพาราเขากรีด เขาปาดยางเนาะเทื่อหน้าเขาก็ยังสามารถปาดได้อีก ได้กินตลอด แถมราคาก็ สูงกว่ามันต้นอีก กิโลหนึ่งสิบกว่าพันกีบ บ่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ฮอดสามพันแล้วบ่ แต่มันต้นราคา สองพันหกร้อย กีบหนึ่ง เพื่อสิได้ทุนคืนบ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นสวนยางพาราคือกันเพิ่นหากระปลูกใหม่ๆเนาะ อาจจะมีอายุได้ประมาณ สามสี่ ปีแล้ว ฮอดบ้านเวิร์นแล้วพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซน หัวสวนของพี่น้อง เพิ่นเริ่มขยายเฮือนซานบ้านซ่องออกมานอกแล้ว มาอยู่ไร่อยู่สวน ก็ดีไปอีกแบบนึง ก็เป็นบ้านใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยบ้านเวิร์นเนี่ย ซ้ำในเมือง เฮ็ดเป็นเมืองน้อยก็คือสิได้ ติดกับบ้านต้นแหน ส่วนหลายเขาเขาเจ้ามักจะเว้าคล้องกันบ้านเวิร์นต้นแหนเนาะ ที่จริงต้นแหนบ้านต้นแหนเป็นอีกบ้านหนึ่ง บ้านเวิร์นเป็นอีกบ้านหนึ่งแต่ว่าติดกันเลยเนาะ รวมทั้งบ้านเวิร์นกับบ้านต้นแหนนี่รวมกันน่าจะฮอดพันหลังคาเฮือนพี่น้องเลย ฮอดแท้ไดพี่น้อง บ้านใหญ่อีหลี อาชีพหลักของพี่น้องชาวบ้านก็ เฮ็ดนาเฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนนี่แหละปลูกฝังเลี้ยงสัตว์พี่น้อง บ้านต้นแหนจะติดแคมเซบังไฟเนาะ ปีหนึ่งที่สามารถเฮ็ดนาได้สองครั้ง ทั้งนาแซงแล้วก็นาปี นาปีนาแซงแล้วก็บ่อึดน้ำ ปั๊มจากเซบังไฟขึ้นมา บางเฮือนเขาเจ้ามีแต่เฮือนงามๆเลย ส่วนหลายจะเป็นทรงโมเดิร์น บางคนก็ว่าทรงหมาหอน ทรงโมเดิร์นพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ทันแล้วบักงามเลย อยู่ข้างสวนยางพาราเลย อ้อมเฮือนเพิ่นนี่ก็เป็นสวนมันต้นโอ้คักขนาด เป็นสวนยางพาราพี่น้องอ๋อสวนใหญ่ขนาดนั้น พี่น้องเฮาเพิ่นกลับเฮือนกลับซานแล้วเนาะคอยคำลงแรง พากันกลับพากันต้าวบาดเนี่ย ผู้ใดมีงัวมีควายก็ไล่งัวไล่ควายกลับบ้านกลับเฮือน กลับคอกกลับแรง เป็นวิถีชีวิต เป็นกิจวัตร ของพี่น้องอยู่ในเขตชนบท สวนยางพาราพี่น้อง ทางปากเซบังไฟทางพุ่นเพิ่นผัดปลูกพืชผักขายได้พี่น้องเอ้ย ผักเพชรมะเขือ ผักบัวหัวหอม เขตบ้านปากเซบังไฟบ้านพาข้อบ้านนาสัง สินค้ากสิกรรมหลาย มาทางเขตบ้านเวิร์นนี่ผัดปลูกยางปลูกมันต้น สุดยอด งัวก็เริ่มกลับต่าวเฮือนซานแล้วพี่น้องกับข้อกับแรง พี่น้องทางเขตนี้บางเทื่อมันก็เลี้ยงควายนะทางโดยเฉพาะทางบ้านหมักนาว บ้านยางคำ ยังมีงัวยังมีควายหลาย เขตอื่นก็บ่มีเนาะ ไก่สิฮอดใจกลางบ้านเพิ่นแล้วพี่น้อง นี่เป็นลานมันเนาะ เพิ่นรับซื้อมัน โล สองพันหกร้อย กีบ ก็ถือว่าถูกหลายพี่น้อง เพื่อสิได้ทุนคืนนี่บ่แม่นของง่ายได้ แต่ก็จำเป็นเนาะเพราะว่าเฮ็ดจั่งใดซะ กลไกตลาดของเพิ่นส่ำนั้น เราสิไปกำหนดเองก็บ่ได้เนาะ ฮอดแล้วบ้านเวิร์นพี่น้อง ข้างหน้าเป็นวัด มีร้านวัสดุขายเครื่องวัสดุก่อสร้างมีฮอดปั๊มน้ำมันพี่น้อง ปั๊มน้ำมันมีสองปั๊มอยู่บ้านเวิร์นนี่ ปั๊มหนึ่งแม่นอยู่ทางไปบ้านสีไข่พุ่น เมื่อกี้นี่ไปผิดทางพี่น้อง ก็สิไปตามใจกลางบ้านพัด ลงไปทางห้อมน้อย ทางหน้ามีทางสามแยกเลี้ยวขวาแม่นไปทางบ้านสีไข่บ้านกลาง ออกสู่นาแดงเลี้ยวซ้ายแม่นเข้าไป ในบ้านเวิร์น หรือว่าบ้านต้นแหน นี่เด้ใจกลางบ้านเวิร์นพี่น้องทางหน้ามีทางสามแยกเลี้ยวขวาไปทางบ้านต้นแหน เลี้ยวซ้ายแม่นเข้าไปใจกลางบ้านเติมอีกเนาะ สำในเมือง บ้านใหญ่อะไร อันนี้เป็นโซนทางใหญ่เนาะ ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อบ่อึด มีเป็นสิบสิบร้าน ร้านขายเครื่องทะเลก็มี ขายของกินสุก มีหมด ทางเส้นนี้ลัดออกไปฮอดแคมเซพี่น้องเซบังไฟ แล้วก็ข้ามไปทางหนองบก เป็นบ้านใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คันมีทางคอนกรีตนี่เป็น <laughs> ซ้ำในเมืองเลยเนาะ คล้ายๆคืออยู่บ้านทาโพ อ่าอยู่ทางเมืองไซภูทอง อ๋อทางคอนกรีตก็มีอยู่มีบางหอม บางหอมก็บ่บ่ทันได้ปูเทื่อเนาะ เป็นบ้านใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย นี่แหละบ้านเวิร์น ภาพย้อนแสงพี่น้องเอ้ย สะท้อนแสงตะเวนนี่อ๋อทุ่งนาแซง ทุ่งนาแซงบ้านเวิร์นพี่น้อง เขียวสุดสายหูสายตา จอดเบิ่งแล้วยังก็เนาะ มีคลองชลประทานพร้อม อ๋อ โอ้พี่น้อง ทุ่งนาแซงบ้านเวิร์น กว้างสุดสายหูสายตาเลยเนาะ นี่เป็นคลองชลประทานเนาะ เพิ่นปั๊มน้ำมาจากเซบังไฟ อยู่ทางบ่ละทางโซนบ้านต้นแหนพี่น้องเลย ควายก็มีพี่น้อง กำลังกลับคอกลับแรง ยามน้ำอันเขาจะปล่อยน้ำมาหลายเด็กน้อยพากันมาเล่นอยู่น้ำคลองนี่ได้พี่น้องเลย เป็นวิถีชีวิตอันหนึ่งเนาะ พาพี่น้องเลาะเบิ้งอัน ทุ่งนาแซงจักหน่อยก่อน อันนี้ทางไปพอเลยพี่น้องเอ้ยแคมเซเนาะ เซบังไฟข้ามไปทางเมืองหนองบกก็ได้ จะปงกันกับบ้านซอกเบาะ สองภาคทางเป็นทุ่งนาแซงหมด อ๋อทุ่งงัวหลายฮะ อาจจะแม่นเจ้าเดียว ทั้งงัวน้อยงัวใหญ่ เอ่องัวหลายขนาดพี่น้องทั้งงัวทั้งควายทั้งหน้า ว้าวจ้ะเป็นตาสะออน ทั้งรถไถพร้อม อ่าโทษทางหน้ามันแห้งหลาย กำลังที่กลับคอกลับแรงเนาะ โอ้ งัวเจ้าบ่พ่อ งัวเจ้าหมดบ่ งัวของพ่อบ่ อ๋อหลายเนาะ
ชาวบ้านนี่ล่ะ
อ๋อของเจ้าบ่มีบ่ โดยโดยโดย อ๋อโธ่ ลึก ยังบ่หมดพี่น้องทางหน้ามันยังหลาย อุ้ย ส่วนหลายจะเป็นงัว พันธุ์พื้นบ้านธรรมดาเนาะ อ๋อ ไอ้ยะควายก็ก็หลายพวกควายดำส่วนหลายนะ ควายเจ้าหมดบ่ ป้าหลายโตแฮะ <laughs> หลายเจ้าพี่น้องเอ้ยบ่เป็นเจ้าเดียว สิบ่ได้ข้ามไปทางหนองบกพี่น้องมาเบิ่งทงนา แซงหน่อยหนึงแล้วก็สิกลับเลย กลับทางเก่าเนาะ กลับทางเก่าพี่น้อง ถ่ายบางทีนี่ภาพมันย้อนแสงบ่ได้บ่งามเนาะ วันนี้เราอยู่ทางด้านหลังตะเวนวันนี้งามแล้ววันนี้ภาพเนาะ ปึ๊บ ตาสะอ่อนงัวควายของเพิ่นเนาะ โอ้ แต่ควายดำตัวใหญ่ๆทั้งนั้น บรรยากาศก็งามขนาดนี้บ้านเวิร์นพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีความดุมันขยันเพียรเฮ็ดทั้งนาปีทั้งนาแซง สุดยอดอีหลี ลองไปฮอมนี่เบิ่งพี่น้องยังบ่เคยไปจักเทื่อ มาเบิ่งซอยนี้เป็นอะไร มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆ มีทั้งเฮือนไม้เฮือนก่อเนาะ ทางเมืองซ้ายเนี่ยเป็นโรงเรียนประถม กลับมาทางฮอมเก่าพี่น้อง สิไปเส้นอื่นก็ย้านหลงทาง มันสิเสียเวลาคันหลงทางอะ ทำเลของบ้าน <laughs> คล้ายๆคือบ้านท่าโพอีหลีพี่น้องเลย ทางเฮือนซานบ้านซ่อง รถพี่น้องชาวเวียดนามนะเพิ่นแก่กระซ้ำขาย เป็นบ้านใหญ่เป็นบ้านที่เศรษฐกิจดีเนาะบ้านเวิร์นนะ ร้านขายปุ๋ยก็มี ร้านขนส่งก็มีพี่น้องเอ้ย บริษัทใดก็มีอนุสิทธิ์หงอรุณมีหมด ร้านค้าใหญ่ประจำบ้านก็มีเนาะ โซนนี่เราจะเป็นโซน ห้างร้านเนาะร้านขายเครื่องต่างๆสามแยกบ้านเวิร์นบ้านต้นแหน ไปทางนี้แม่นไปบ้าน ต้นแหนน่ะ เป็นโซนบ้านต้นแหนเด้อพี่น้อง ต้นแหนนี่ก็ยังเป็นบ้านใหญ่ได้ พาไปเบิ่งบ้านต้นแหนน้อยนึงเนาะ เดินทางออกไปทางบ้านสีไข่พี่น้อง นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยว บ้านเวิร์นเนาะ เมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องมาฮอนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี